สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของการเลือกแผนนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการสอบนะครับ เปิดเข้ามาก็เป็นหน้าของเว็บมหาลัยเนาะเว็บมหาลัยมันมีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ สำหรับลิงก์เรื่องของการเลือกแผนก็เลือกในนี้แหละนะครับเนี่ยที่เป็นรูปรูปรูปมือเนี่ยนะครับรูปดินสอเนี่ยเนาะ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะมี ให้เรา ดูนะครับว่า เราเข้าใจเรื่องของแผนหรือเปล่านะครับไม่เข้าใจยังไงก็มีเนี่ย ให้ให้ดูนะ ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มชอบมีคนเขาไปถามว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมันต่างกันยังไง ทางมหาลัยเขาก็ทำคลิปมาแล้วนะครับแล้วก็ข้างล่างมันก็มีบอกด้วยเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือการสอบรอบเดียวร้อยคะแนนเต็มนะครับ ส่วนจะมีกิจกรรมประจำชีวิตเวลาหรือไม่ ต้องไปดูรายวิชาเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกวิชานะครับ ส่วนการสอบเราจะสอบเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์หรือสอบสนามเราเลือกได้นะครับผม แล้วก็ข้อสองนะครับ ต่างกับข้อหนึ่งยังไงก็คือมีการเข้าเรียนสองครั้งต่อเทอมนะครับครั้งละสองวัน ส่วนวันเวลานั้นตอนที่เข้าไปเลือกแผนมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า มีการเรียนการสอนเวลาไหนอะไรยังไงไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องถามแล้วนะเวลาเลือกเราเห็นอยู่นะครับ สอบเหมือนกันนะครับก็คือสอบปลายภาคทีเดียว แต่ว่ากสองมันจะมีคะแนนเก็บสี่สิบ หกสิบนะครับก็คือ เรียนสองครั้งเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นครั้งละยี่สิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการเข้าเรียนนะเขาก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆให้เราทำด้วย เนี่ยนะ ส่วนแผนกสามนะครับ แผนนี้ ไม่ได้เปิดทุกวิชาเราก็เปิดค่อนข้างน้อยนะครับน้อยมากๆส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่แบบเฉพาะนะครับแล้วก็ค่อนข้างยากด้วย แผนนี้เพิ่มเติมจากกสองมาก็คือเขาแบ่งการสอบสองครั้งก็คือมีการสอบกลางภาคด้วยนั่นเองนะ เขาก็จะแบ่งแบบว่าเนื้อหาสิบห้าบทเขาอาจจะแบ่งเป็นหนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็แปดถึงสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับก็คือหนึ่งถึงเจ็ดสอบกลางภาคแล้วแปดถึงสิบห้าไปสอบปลายภาคนะแล้วก็มีคะแนนเก็บสี่สิบคะแนนด้วยดังนั้น คนวิชาที่มีกสามก็ค่อนข้างจะสอบผ่านได้ง่ายนั่นเองนะเพราะว่า มีกลางภาคก็อ่านน้อยลงนะครับแต่ว่า เน้นว่ากลางภาคเขามีการสอบแบบออนไลน์นะครับไม่มีสอบสนามเพราะว่า ไม่คุ้มเพราะว่าคนสอบกลางภาคไม่ใช่สิวิชาที่มีกสามมันค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็คนโรงเรียนน้อยด้วย มันไม่คุ้ม เห็นมีคนในกลุ่มถามว่าทำไมไม่จัดสอบ ก็นั่นแหละมันไม่คุ้ม เผลอๆจังหวัดนึงมีคนนึงอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าภาคนึงอาจจะมีแค่สองสามคนในในในแผนในวิชานั้น ยังไงมันก็ไม่เขาไม่ห่างจากการจัดสอบสนามเด็ดขาดแน่นอน เห็นว่า ในเทอมนี้สำหรับ คนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่มีประสบอุทกภัยนะครับ เขาจะให้ไปสอบอะไรยังไงอันนี้เราต้อง มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเห็นบรรพะแล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาต้องไปลงทะเบียนด้วยแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดสอบน่าจะไปปลายภาคไปเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าสอบสนาม คนที่ประสบอุทกภัยจริงๆมันจะมีอยู่กี่คนกันเชียว นะ ก็รอดูแล้วกันเนาะหลังวันที่สองธันวาเขาจะมีประกาศ รายชื่ออีกทีนึงแล้วก็เขาจะทำอะไรยังไงก็ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ ที่มาพูดกันเพราะว่าหนึ่งคือ ภาคปลายหรือว่าเทอมสองทับหกแปด เขารับสมัครนักศึกษาใหม่ดังนั้น นักศึกษาใหม่ที่สมัครแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกแผนเลือกรูปแบบการสอบได้แต่ว่าคนเก่าๆอย่าเพิ่งตื่นตูมนะครับเพราะว่าเรายังไม่ลงทะเบียน เทอมสองจะลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวหนึ่งกุมภาวะ เออนั่นแหละ <laughs> นะเหมือนกันทุกๆปีแหละนะครับเวลาลงทะเบียนมันเหมือนกันทุกปีดังนั้น คนเก่าอย่าเพิ่งนะครับอันนี้เขาเปิดให้คนใหม่ก่อนนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเข้าไปดูย้อนหลังว่าเออเทอมก่อนหน้านี้เราเลือกแผนอะไรไปสอบ รูปแบบการสอบเลือกอะไรเราก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะครับเนี่ย เทอมต่างๆมีย้อนหลังตั้งแต่หนึ่งทับหกห้าเลย เข้าไปดูได้นะ ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่เพิ่งสมัครใหม่เขาก็มีเปิดให้เลือกแผนและรูปแบบการสอบแล้วนะครับส่วนใครเข้าไปยังไม่ได้ก็รอนิดนึงก่อนแล้วกันเพราะบางทีสมัครใหม่ๆอะไรก็ยังไม่เข้าระบบเนาะ รอสักครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องรีบต้องรอนะครับเรามีเวลาอีกตั้งเยอะสำหรับการเลือกแผนนะครับผม ก็มาฝากกันสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่สมัครใหม่ๆนะครับส่วนคนเก่าก็รอลงทะเบียนก่อนนะครับ ย้ำว่าเราลงทะเบียนก่อน แล้วก็คนที่จะเข้ามาเลือกได้สมัครนักศึกษาใหม่ก็คือต้องมีรหัสนักศึกษาแล้ว ไม่มีรหัส ถ้าไม่มีรหัสนักศึกษาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาอะไรมาอ้างอิงเนาะ ว่าคนนี้คืออะไรนะครับ รหัสนักศึกษามันเป็นสิ่งที่อ้างอิงตัวตนเราในการเรียนของมหาลัยนะครับ ดังนั้นรอได้รหัสนักศึกษาก่อนนะ เห็นมีหลายคนเลย รหัสนักศึกษายังไม่ได้แต่เขามาเลือกมาเลือกทำอะไรล่ะแค่กรอกเนี่ย ระบบนี้ก็ยังต้องใช้รหัสนักศึกษาเลยเนี่ย เห็นไหม นะต้องรอนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนละกัน สวัสดีครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ แล้วก็การเรียนมสธ เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี เอ่อคุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ